ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี้แอดก็ได้มาอยู่วัดปู่46เนาะค่ะมาติดตามแนวทางต่องวดให้พี่น้อง FC ได้มีโชคมีชัยกับปู่46เนาะค่ะพี่น้องค่ะกลับไปรับชมรับฟังจากปู่46เลยค่ะว่าจะมีแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะกราบนมัสการค่ะ
เออเอาเจริญพรอืมสุขๆมันมาอยู่ดีไม่แห้งทุกคู่ทุกคน
สาธุค่ะ
ค่ะ
เออทั้ง FC ทั้งอันช่อง YouTube มันนี่ล่ะผู้ฝันได้มือวันพระ
ฝันใช่วันพระเลยเนาะปู่
อ่า
ฝันต่องวดได้ต้นฝันต่องวด
เอาฝันนั่นเขาเรียกว่าเราพอดีฝันแล้วแต่ว่าเที่ยวนี้มาบ่คือหมู่เที่ยวนี้
เออ เอาคือวางสันปูแปลกแบบใดอีกเนาะบ้านนี้
มาแปลก ฝันว่านั่นพญานาคไม่เกี่ยวอยู่นี่
เกี่ยวแม่ตะเคียนนี่บ่ค่ะปู่
เออเกี่ยวอยู่ทั้งควานแม่ตะเคียน
อืมค่ะ เกี่ยวเทั้งค้อนแม่ตะเคียน
พุ่นละเออ บ้านนี้เพิ่นมาเพิ่นก็มาเกี่ยวอยู่นี่ก็ก็บ่วันโดนเติบอยู่ดอกก็เพิ่นมันก็นั่นเพิ่นก็มาวันเพิ่นเพิ่นสิมาทุกปี
อ๋อเพิ่นสิมาทุกปี
อืม
มานี่ให้ปู่ฝันเห็นเลยบ่คะ
วันที่ วันวันนั้นบ่เกินวันศีลดับเดือนสองมันสิมา
อ๋อ
เดือนสามมันสิมาทุกปี
อ๋อค่ะ
อืมมันจะมาหาทุกปี
โอ้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แบบ
เออมันจะมาทุกปี
บ่เคยเห็นเนาะปู่เพราะว่ามาทุกปีช่วงเดือนสาม
อืม มาทุกปีเออ มาทุกปีทุกช่วงเดือนสาม
นั่นแหละหนูก็เลยว่าเป็นเป็นเป็นอีหยังที่แปลกเนาะปู่เนาะเพราะว่า
เออ เออนั่นล่ะ ว่าว่าจะมาหาทุกปี
ค่ะ
มาก็คุยกับกับเพิ่นอยู่นี่ล่ะปู่ก็นั่งอยู่นี่เพิ่นก็นั่งเพิ่นก็เกี่ยวเจ้าหั่นล่ะ
อ๋อ เป็นตัวสีอะไรค่ะปู่พญานาคนี่
สีเขียว
สีเขียวเนาะค่ะเนาะ
อืมแต่ว่าคีบแดง
โอ้ขีบแดง
คีบแดงหอนแดง
ขีบแดงฮ้อนแดงสีเขียว
เอออืม
ค่ะ เพิ่นปู่พญานาคนี่เพิ่นอาศัยอยู่ในวัดอยู่บ่ค่ะ มีภูมิเพิ่นบ่ค่ะอยู่นี่หรือว่า
มี
อ๋อเพิ่นมีภูมิอยู่เนาะค่ะอยู่นี่ปู่
มี มีภูมิอยู่นี่ล่ะ
โอ้แต่เรารู้บ่เคยรู้เด้นี่ว่าอยู่นี่มีภูมิ
แต่ว่าเพิ่นทางอันทางเทียเพิ่นก็มาแต่อันอันสนด
อ๋อมาจากชะโนดเลยมาหาปู่นี่
อืม เราเพิ่นมาดูเพิ่นจะมาปีละสามเที่ย
ค่ะ
อืมปีละสามเทื่อ
ค่ะ
เพิ่นจะมาปีละสามเที่ย
อืม
บัดนี้เพิ่นมาเพิ่นก็เลยอั่นว่าเอาแนวมาฝากเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่าอั่นก็เลยเอามือไปจับ จับชีพเพิ่นนี่ล่ะนี่
ค่ะ
เอามือไปจับชีพเพิ่นเพิ่นเลยว่าจะดึงแห้งเลยแม่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าเอ้าก็หยอกเล่นซื่อๆดอกเลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
นั่นมันก็เลยอั่นว่าน่ะที่ค่ายให้เบิ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้สิคายออกให้เบิ่ง
เออสิค่ายให้เบิ่ง
อืมค่ะ
ค่ายมาเป็นกระดาษซ้ำกระดาษ A4 เนี่ย
โอ้ค่ะ
ค่ายมันที่ค่อยไหลๆแล้วจากปากเพิ่นมา
อืมค่ะ
นั่นล่ะเป็นที่ตามที่ปู่เขียนไว้ให้นั่น
ตามที่ปู่เขียนไว้ให้เลย
มีสี่คู่เท่านั้นล่ะ
อืม งามค่ะ
อืมนั่นล่ะ
เพิ่นเป็นกระดาษออกมาแล้วก็มีตัวเลขเลย
เออมีตัวเลขอยู่จั่งซั้นออกมาเพิ่นก็วางไว้นี่ล่ะเงาค้อนี่
อืมวางไว้ไว้เงาคอก
เออเพิ่นเลยว่านั่นพุทธเพิ่นก็เลยบอกปู่ว่าให้อั่นหยิบมาเบิ่งดูว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้
น้ำแม่ตะเคียนเลย ค่ะ
ปู่เลยหยิบมาเบิ่งเลยเป็นจั่งซี้
ค่ะ อืมค่ะ แล้วทุกครั้งที่ปูฝันเห็นเพิ่นนี่ถือเลขตลอดว่าปูเพิ่นให้โชคตลอดบ่ค่ะ
ที่ออกมาทุกคู่อยู่หั่น
อ๋อ คือว่าขันมาบอกแล้วนี่มันสิไล่ออกเบิดทุกคู่เลย
ออกมาทุกคู่อยู่หั่น
ต้องออกเบิดทุกคู่เลย
ออกมาทุกคู่ไปเบิ่งเด้อ
อ๋อค่ะ
นั่น
ค่ะ
คันออกคู่หนึงแล้วก็สิเหลือสามบัดนี้
ค่ะ
อืม
ก็สิตัดออกลงเรื่อยๆจนครบสี่คู่เลยเนาะปูอ๋อถือว่าเพิ่นมาให้โชคทุกปีเลยเนาะปูเนาะ
เออ จนครบที่เออ ทุกปี
ค่ะ
วันที่อั่นคันบ่มาวันที่นับก็มาออกใหม่คำหนึ่งเดือนสามเพิ่นจะมาทุกปีมาหา
อ๋อ บาดนี้ปู่เพิ่นมาหารอบนี้คือเพิ่นมาใส่วันศีลนะคะปู่อ๋อค่ะ
เออ มาแต่วันศีล
โอ้ถือว่าเพิ่นมาให้โชคทุกปี
มาปีละ ปีละสามเที่ย
ก็เป็นที่
ปีนี้เพิ่งมานี่เลยมามาเที่ยแรกนี่คือมื้อนั้นล่ะปีนี้
อ๋อ เที่ยแรก
เที่ยแรกหัวตะมานี่
อืมค่ะ ปีของปีนี้เนาะ
ปีนี้
ของปีหกห้า
ปีกายนี่มาดู
อ๋อ ปีกายเพิ่นมาดู
มาดูมาที่เพิ่นการคันเพิ่นมาที่เพิ่นก็บอกเลข
ค่ะ
มาที่เพิ่นก็ฟ้อนเกี่ยวกัน
ค่ะ
คันเพิ่นบอกไว้ที่มันทุกเที่ยเนี่ยทุกปีเนี่ยเคยออกมาทุกคู่
ค่ะครู
อืมนี่เป็นจังซี่
อืม ค่ะ
มานี่บัดเพิ่นสิเมียเพิ่นเลยเว้าคำหนึ่งให้ฟังบัดนี้
ค่ะ
เลขงวดนี้คู่หนึ่งนั่นมันสิออกของเล็กน้อยเพิ่นว่า
อ๋อ หึ
มันสิออกของเล็กน้อย วันของเล็กน้อย คู่หนึ่งอะนะ
อ๋อ วันเด็กใช่ไหม วันที่สิบหกเหรอคะ
วันที่สิบหกวันครู
วันที่สิบหกวันครูวันเด็กแห่งชาติไปเบิ่งปฏิทินได้หยัง
วันครู วันเด็กแห่งชาติวันที่เท่าไหร่
วันเด็กก็วันที่สิบตั่ว
บ่แมนเด้
แม่นบ่
เออแม่นแล้วเนาะ
อ
วันที่สิบตั่ว
บอกวันที่สิบบ่
สิบมกราบ่แม่นบ่
อืมสิบหก
คู่หนึ่งนั่น
เสาร์แรกของ
วันครู
คู่หนึ่งมันสิออกของวันเด็กวันของเด็กน้อยเพิ่นว่า
โอ้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
เออนั่นล่ะเพิ่นว่าคู่หนึ่งแต่ว่าคู่นี่บ่เขียนเพิ่นว่า
อ๋อแต่เพิ่นเพิ่นบอก
บอกเอาเออ
อ๋อ
เอา
เพิ่นบอกเอาว่าวันของเล็กน้อยเด้อคู่หนึ่งนั่นว่าซั่น
ปริศนา
อืมปริศนาเป็นปริศนา
เออปริศนาเป็นเออมันเขียนลงไปแล้วเนี่ย FC แปลเอา
ค่ะ
คนมีโชคมีลาภ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะ
ค่ะพี่น้องกับแปลเอาเด้อค่ะ แต่เพิ่นก็บอกว่านะคะสิออก
เป็นจั่งใดก่อนมึงหันเลขออกอยู่สุดน่ะ
แม่นค่ะออกสามศูนย์ออกอีหลีเนาะ
เห็นบ่นั่น 203เห็นบ่
ออกอีหลี
อ๋อเพิ่นก็ว่าเลขออกอยู่สุดอยู่สุดอืม
ออกอีหลีแล้วค่ะอยู่สุด
งวดก่อนก็ว่าเลขออกอยู่สุดก็ออกงวดนี้ว่างั้นก็ว่าเลขออกอยู่สุด
ก็ออกอีหลี
ออกอีหลี203แม่นบ่
ค่ะ
บัดนี้แต่ว่าเลขกันเลขวันของเล็กน้อยนี่เป็นแม่ตะเคียนบอก
อ๋ อ๋อ เป็นแม่ตะเคียนบอกบ่แม่นพญานาคบอก
เออพญานาคเพิ่นบอกสี่คู่นั่น
จ้า
ฝันในคืนเดียวกันเลยบ่ค่ะ
เออก็อยู่นำเพิ่นก็เว้านำกันนั่นล่ะ
อ๋อเพิ่นนั่งเว้านำกันเลย
ดังว่านำกัน
อ๋อค่ะ
บาดนี้บัดมันบัดปู่นาคสิเมีย
แม่ตะเคียน
ปู่พญานาคสิกลับเมียมันว่ามันแม่ตะเคียนเลยว่า อีกตัวหนึงนั่นเด้คือบ่บอกปู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
บาดนี้มันผู้มันปู่นาคก็เลยว่านั่นให้แม่แม่ตะเคียนบอกรถคู่นั้นว่าซั่น
ค่ะ
เออเพราะว่านั่นอันนี้เอามาสี่คู่แล้วเพิ่นว่า
โอ้
บาดเพิ่นเลยว่าวันของเล็กน้อย
วันของเด็กน้อย
เออ
ที่สิบแล้วสิบเดือนมกราวันเด็ก
เออ อืมก็วันเด็กแห่งชาติตัววันของเด็ก
อืม
วันเสาร์
น้อย
ค่ะ
นี่แม่เล็กน้อยสองคนอยู่หั่นในบ่อนนั่นเพิ่นเอามือชี้นั่นกุมารทองสองตัวนี้อยู่หั่นน่ะ
เสาร์แรก อุ้ยกุมารสอง
อ๋อ กุมารสองคู่อยู่ค่ะ
สองตัวนี่บ่แม่นนั่นเด้อเหล็กอยู่หน้าผากเราอยู่เคยเห็นอยู่
บ่อ๋อบ่แม่นมีเหล็กอยู่หน้าผากอยู่เด้ปู่
จักแล้วบ่ได้เบิ่งเพิ่นเอามือชี้นี่เลขสิออกคือของเล็กน้อยนี่นี่นี่เพิ่นว่า
โอ้ยมีตัวเลขอยู่หั่นแล้วปู่
เพื่อมาเบิ่งดูนั่นมีชี้เด้อยู่หั่นน่ะ
โอ้
เพิ่นเอามือชี้เลยเด้เนี่ยแม่นั่นน่ะ
แม่นบ่
อืมเพิ่นเอามือชี้ให้เลยนี่มันสิออกเลขของเล็กน้อยนี่เพิ่นว่า
โตได้ละบาดนี้ปู่ลูกเอาไปได้เบิดอยู่บ่ลูกจับได้อยู่แม่นบ่
จับได้
โอ้ยอันคือสองสองฝันเอง
ขออนุญาตเพิ่นไหม
ขออนุญาตเด้อ
เพิ่นเอามือชี้เลยนะแม่นั่นว่าเลขสิออกของเด็กน้อยนี่ว่าซั่นนี่เล็กน้อยยืนอยู่นี่แม่ว่าซั่นมีเลขว่าอยู่หั่น
มีอยู่สี่ตัวกง
เอาเลเอาเลขมาเบิ่งดูมาถ่าย FC เบิ่งดูเที่ยโชคเที่ยหมันเพิ่นเอามือชี้เลยเด้อแม่นั่นน่ะ
มามาเบิ่งดูมาให้ปูเบิ่งให้
เด็กอันเด็กหน่อยมีอยู่สี่ก็สิบ่ตีไปบ่ปู่
สี่ศูนย์
ฮะเป็น
นี่ล่ะเพิ่นเอามือชี้เดี๋ยวที่
อืม
ฟัง
เด็กของเด็กหน่อย
บ่บ่นี่แม่นบ่
เพิ่นสีใส่จั่งใดปู่
นี่ล่ะเพิ่นก็ผู้นั่งอยู่นี่เพิ่นก็เอามือชี้นี่เพิ่นว่า
ค่ะ
เลขสิออก เลขสิตัวหนึงน่ะสิออกวันของเล็กน้อยจังนี่เพิ่นเอามือชี้จังซี่
อืมเพิ่นสีแบบนี้เลยเนาะปู่เนาะ
เออเอาเลขสิออกวันของเล็กน้อยเพิ่นว่า
ค่ะ
วันเล็กน้อย วันของเล็กน้อยกับวันเด็กแห่งชาตินั่นตัว
ค่ะ
เนาะ
อืม
วันที่สิบ
บัดนี้ก็หาตัวใส่บัดอยู่นี่มี4 แล้วแม่นบ่นี่
อืม
สี่ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์
410ตัวนั่นล่ะ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เด็ก
ศูนย์ศูนย์
ก็ได้
น้อยเป็นหนึ่ง
สี่หนึ่ง
บ่มันต้องเป็น410
สี่หนึ่งศูนย์
เออ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นเอามือชี้เลยเด้มันสิออกวันของเล็กน้อย
สี่หนึ่งศูนย์
อันนี้อาจจะ
เพิ่นว่า
อืม
เป็นเลขล่าง อันนี้อาจจะเป็นเลขบน
เออนั่นล่ะ
แมน
อืม ตีซอยกันเด้อพี่น้อง
สี่หนึ่งศูนย์ปูอะ
แต่เพิ่นสี่ใส่แล้วเนาะปูเนาะ
เออเพิ่นเอามือชี้ใส่นี่ล่ะนี่วันของเล็กน้อยนี่มันสิออกวันวันของเล็กน้อย
อืม
อันนี้เป็นแม่ตะเคียนบอกเลย
ค่ะ
อืม แต่ว่านั่นอันปู่พญานาคเอามานั่นสี่คู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเอาออกมาจากปากเพิ่นเป็นกระดาษ A4 ซ้ำกระดาษ A4 นี่
ค่ะ
ค่ะ
อืมเพิ่นก็เลยว่านั่นให้อันให้เขียนเขียนตามตามเอามาเพิ่นว่าก็เลยเขียนตามเอามานั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะปู
นั่นล่ะเพิ่นก็เขียนมาสิก็เลยเขียนไว้จังซั่นอยู่ในป้ายคือนั่นจะว่าเขียนไว้จังซั่นน่ะ
อืม ค่ะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนอกหลังจากที่รับชมแนวทางกับปูนะคะอ่าปูบอกความฝันให้ฟังนะคะ พี่น้องตีเป็นกตีเอานะคะเนาะแล้วก็ตีแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เนาะว่าพี่น้องสิตีเป็นตัวใดนะคะ
ที่แรกปู่ว่าสิเขียนอันเลขอันสองตัวนั่นใส่กัน แล้วก็สิเขียนอีกสองคู่
อืม ค่ะ
ที่เคยเขียนนั่นน่ะ เพิ่นว่าให้เฮ็ดให้เขียนตามเอามาเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยก็เลยบ่ได้ก็เลยเป็นจังซี่
ค่ะ
บัดนี้ก็อยู่ในป้ายก็เป็นจังซั่นนั่นน่ะนั่นล่ะ
อืม ค่ะแต่ถือว่างามอยู่เนาะปูเนาะเหล็กงวดนี่ปูมักคู่ใดพิเศษ
งาม มัก46กับ16
สี่หกกับหนึ่งหก
สี่หกกับหนึ่งหก
วงกลมไปเลย มักสองตัวนี่
มักสองตัวสี่หนึ่งกับหนึ่งหกเนาะปู
สี่หกกับ
46กับ
สี่หกกับหนึ่งหก
หนึ่งหก
16วงกลมไปโลด
สี่หนึ่งมาแต่ใส่ว่าเว้าปากก็มีแต่สี่หนึ่งแท้
41ก็อยู่ทางใต้ไปเลย
โอ้
ยังว่ามันสิออกตัวนี้ล่ะ
ที่บอกว่าสี่หกปานใดก็ยังไปสี่หนึ่ง
เออ แม่นจะเป็นสี่หนึ่งอะเนาะปูเนาะ
อืม เออ
สี่หนึ่งกับกับหกประตูรถ
อืม
อืมนั่นล่ะ
พี่น้องก็แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ
อันนี้เพิ่นเอามือเพิ่นเอามือชี้เลยเด้อนี่ว่าเลขมันสิออกวันของเล็กน้อย
สิออกใส่เด็กหน่อย อ๋อวันของเด็กหน่อย
วันของเล็กน้อยก็คือ วันเด็กแห่งชาตินั่นตั่ว
เนาะเนาะปูเนาะ
ค่ะ
นี่เล็กน้อยซุมนี่แม่เล็กน้อยยืนอยู่นี่แม่เพิ่นว่าเพิ่นก็เอามือชี้จังซี่ล่ะนี่
อ๋อ
ก็สั่นก็สิเป็นเด็กหน่อยสี่
อ่า
นี่เห็นบ่สี่คนนี่เห็นบ่
เด็กน้อยสี่คนเด็กน้อยมันนำหนึ่งกันบ่
แม่นค่ะ
ค่ะ
อืม
กันหนึ่งสี่ก็ได้
นั่นล่ะเออ
ดึงซีก็ได้เนาะปูเนาะ
ศูนย์หนึ่งก็ได้
อืม
ค่ะ
นั่นล่ะ
นี่สี่หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งศูนย์ก็ได้
ฮะ
ตีไปหลายตัว
ค่ะ
ปิดเลย
บ่ก็แล้วแต่อัน FC ที่แปลเอาเพราะว่าปู่เว้าให้ฟังเว้าความฝันให้ฟัง
เนาะ
อืม
ค่ะก็ขอที่แบ่งปันแนวทางฝากตอน FC เพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อืม เออ
ค่ะ
เพิ่นไปถ่ายอยู่เสาในเด้อเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปูเนาะคะของปู่สี่หกที่ว่าฝันนิมิตต่องวดเนาะค่ะพี่น้อง
ผู้ฝันผู้ฝันแล้วผู้ก็ลงเลย ก็สิลงเพราะว่านั่นเดียวจะกามาคุ้มเอา
FC ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ
เอานี่ขึ้นไปไว้เก่าเพิ่นนั่น
ค่ะ ค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอได้ตองเบิ่งนะคะก่อนการลงทุนนะคะ
บ่ปีกายนี่เพิ่นปีกายนี่เพิ่นเอามาให้สองคู่
ค่ะ
ปีกายนี่เอามาให้สองคู่
อืมออกทั้งสองคู่เลยบ่ค่ะปู
มื้อนี้ละ งวดงวดแรกก็ออกคู่หนึ่งงวดรุ่นมาก็ออกอีกคู่หนึ่ง
อืม
ออกตรงพร้อม
แสดงว่าในสี่คู่นี่สี่งวดติดแท้แน่นอน
เออคือออกหมดเลย
ค่ะ
อันคือทุกปีนี่นะออกหมดทุกคู่
ค่ะอืมค่ะคือทุกปีเนาะปูเนาะ
อืมปีกายนี่มาเพิ่นเอามาให้สองคู่ก็ออกเรียงกันสองงวด
ค่ะ อืม ค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องมักพี่น้องชอบนะคะกับ อย่าลืมแคปหน้าจอไว้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เนาะเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการเสี่ยงโศกเสี่ยงลาภนะคะ เพื่อโศกเพื่อหมานนะคะ
บ่บ่เปลี่ยนเด้อบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนเป็นบ่ค่ะปูตัวนี้เลย
บ่
ตัวนี้เลย
นะคะเนาะ ค่ะ
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบ่เปลี่ยน
อืมค่ะบ่เปลี่ยนแปลงนะคะ
อืม
ปูว่าบ่เปลี่ยนแปลงเด้อค่ะพี่น้องค่ะค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
เพราะว่าคันเพิ่นมาคันเพิ่นมาบอกแล้วคือบ่เปลี่ยน
อ๋อคือยืนตัวนี้เลยเนาะปูเนาะเป็น
เออ ตัวนี้เลยอันนี้เลยอืม
ค่ะ ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมนะคะคลิปนี้นะคะถ้ามักถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะคะฉบาผ้ารวยนะคะ ช่องคนมักเลขนะคะ พิมพ์พาโชคนะคะคองพารวยนะคะ เนาะมื้อนี้ก็เดินทางนะคะ มาเอาแนวทางน้ำปูนะคะ มาน้ำกัดยูซีช่องนะคะ พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารนะคะ ตัวเลขดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ